มาดูกันครับสองหลังดักตามรอยหากิน เอาเรียบร้อยหลังนี่ โอ้ตัวใหญ่พ่อมานี่ครับ นู่นครับก็ไฟนู่นนี่ครับก็ไฟนี่ ไปข้างกันข้างกันมาไหม ข้างกันข้างกัน ข้างกันก็เรียบร้อยครับแต่เป็นหนูหน่อยครับเนี่ย โอ้ หลังสุดท้ายโอ้ตัวใหญ่ครับหลังนี่ นี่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  นี่ครับหลังสุดท้ายหมอบอยู่นั่นดำคือมืออยู่นั่น อ๋อหลังสุดท้ายหมานครับหลังสุดท้าย ครับก็สวัสดีพี่น้องช่วงบ่ายๆครับ ประมาณบ่ายสองครึ่งครับ วันนี้ก็ยังพาพี่น้องออกมา หาเลาะดักหนูคือเก่าครับหมายเก่าๆที่เราเคยมาดักนี่แหละครับ สัมดูครับ เพราะว่ามันมีเบาเดียวครับที่น้ำมันแห้งก็ มาก็ น้ำหอมนี่นะครับนี่ สูตร ไอ้นายจิวสูตรง่ายๆใครๆก็รู้ครับ แบบสูตรนี้ใช้ผลได้การครับราคาประหยัดครับไปเดี๋ยวพาดูหล่องรอย เดี๋ยวพาดักเลยครับ ก็นี่แหละครับเป็นสภาพไม้ครับเป็นป่าหญ้า ถึงน้ำแห้งไปครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอยครับ เดินดูเมื่อกี้ก็พอมีรอยกัดหัวหญ้าอยู่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอยครับ ที่วางตามรอยหากินนี่แหละครับ นี่เดี๋ยวพาเดินดูรอยครับเห็นไว้อยู่ รอยกัดหญ้า นี่ นี่ครับ นี่ รอยกัดหญ้า รอยกัดหัวหญ้าใหม่ๆอยู่ครับ นี่ครับรอยกล้วยหากินครับนี่ นี่ นี่ครับ รอยกล้วยหากิน นี่ครับรอยกล้วยหากินรอยขี่ใหม่ๆอยู่ครับนี่ น่าจะพอได้รุ่นครับนี่ มีแต่รอยหากิน เงายาครับเอาเดี๋ยวหลังแหลกจะวางตรงนี้แหละครับ เอาครับนี่แหละครับหลังแหลก วางไว้ตรงนี้แหละครับนี่ รอยใหม่ๆอยู่ไง น่าจะมีตัวครับนี่ ตักไว้นี่แหละรอยแหลกก็รอยหากินนี่ครับ รอยกล้วยหากินครับ พอได้รุ่นอยู่ครับ ไปเดี๋ยวไปดักกันต่อ มีการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเดินดักก่อนครับ ก็รอลุ้นตอนยามกันทีเดียวครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนครับ หา ตรงไหนพอมีรอยกล้วยหากินก็วางเลยครับ น่าจะมีรอยกล้วยหากินหลายอยู่ครับเอา ไปดักกันต่อครับ เอาครับดักไว้ตรงนี้ด้านนึงครับเนี่ย ปองออกมาจากนู่นครับพอได้รุ่นอยู่ครับเนี่ยปองออกมาเนี่ย วิ่งลงมานี่ครับก็ดักสกัดไว้นี่แหละมีแต่รอยโกยครับนี่เอาพอได้รุ่นไปดักกันต่อครับ ไปครับได้เวลา ไปรุ่นกับดักครับประมาณ สองทุ่มครับไปรุ่นดูกันครับ ที่พอมีตัวไหม ดักไว้ช่วงหัวค่ำ เอารุ่นหลังแรกครับ ตรงนี้แหละ เขาไหม ไม่มาครับหลังแรก เอาดูข้างใน ดูหลังนี่ หลังนี้ก็ไม่มา ดูข้างในสองหลังครับ จะเข้าไหม หลังนี้ก็ไม่มา ดูอีกหลังนึงครับห่างกัน ไม่มา เอา ไปดูอีกฝั่งนึงครับ เอาดูตรงนี้สองหลัง เข้าไหม ไม่มา เอากับดักไหน เหมือนติดขานะ อู้ตัวใหญ่เลยครับเดี๋ยวคอก่อนนะ นี่ครับหลังแรกติดขา เอามาดูข้างหน้าครับ จะมีตัวไหม หลังนี่ ไม่มา หลังข้างบน เป็นไง หลังข้างบนก็ไม่เข้า ไปไปลุ้นกันต่อ ยังเหลืออีกหลายหลังครับ ไหนหลังนี่ มาดูหลังนี้ครับ ดักไว้ไหน ไม่มา ตรงนี้อีกหลังนึงครับมาไหม ไม่มา เอามาดูดูตรงนี้ครับ อีกสองหลังไม่ยังไงตรงนี้ หลังนุ่นก็ไม่เข้า อืมหลังนี้ก็ไม่เข้า อืม หลังนี้ก็ไม่มา เอามาลุ้นดูหลังข้างหน้ามาไหม หลังหน้า ไม่มา มาดูตรงนี้สองหลังครับเขาไหม หลังนี้ไม่มา เอามาดูตรงนี้สองหลังครับ มาดูกันครับสองหลังดักตามรอยหากิน เอาเรียบร้อยหลังนี่ โอ้ตัวใหญ่พ่อมานี่ครับ นี่ครับก็ไฟหน่อยนี่ครับก็ไฟนี่ ข้างกันข้างกันมาไหม ข้างกันข้างกัน ข้างกันก็เรียบร้อยครับแต่เป็นหนูหน่อยครับเนี่ย ก็ไฟเนี่ยเอาแต้มที่สามมาแล้ว นี่ครับ เอามาลุ้นกันตรงนี้ครับจะมีเตรียมไหม รอยคุดใหม่ๆอยู่เนี่ย เขาไหม หลังนี่ ไม่มา หลังต่อกันครับ ยังไม่มาครับ ไปดูหน้าปากรูครับมันที่เขาไหม ดักไว้ปากรูครับ ดูตรงนี้ครับมาไหม หลังนี่ ไม่มา ไม่มาครับ เอ๊ะ เอามาลุ้นดูตรงนี้ มันปากรูนี่แหละมันจะเข้าไหม ปากรูปากรู ไม่มา นี่ครับหลังปากรูนี่ เข้าไหม โอ้ติดขาอีกแล้ว ขอจัดการกันครับ เอาลุ้นดูค้างกัน เอาครับเดี๋ยวมาดูผลงานรอบตอนค่ำครับ ได้ห้าแต้มครับอีกตัวหนึ่ง ติดขารุดครับ ก็ ตัว งามๆกันครับนี่ห้าตัว เอาไปไปลุ้นตอนเช้าอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวตอนเช้า ลุ้นกันอีกรอบหนึ่งกี่หมานไหมครับ ถ้าใครอยากเห็นแบบตัวหนูจะจะเข้าไปติดตามดูในแอปฟ้าเลยครับไปนายจิวหลอดทุงครับเอาไปลุ้นตอนเช้าครับ ครับสวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับ มาเก็บกับดักครับ ก็เก็บมาได้จักสิบหลังเลยล่ะครับ ก็ยังเงียบๆครับรอบเช้า เอามาดูตรงนี้ครับดักไว้สามหลัง เป็นยังไง รอยมีขุย สวยๆ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกตอนเช้า นี่ นี่ครับใส่สวยๆเลยนี่แต้มแรกตอนเช้า อ๋อครับแต้มแรกตอนเช้ามาแล้ว แต่หลังนี่มีเขาครับเหมือนมีรอยโกยใหม่อยู่ครับ เอา ไปไปลุ้นกันต่อ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับยังมีอีกหลายหลังให้ลุ้นครับ ก็ เมื่อคืนก็ได้ไปอยู่หาแต้มตอนเช้ามาแต้มนึงครับ ภาวะการก็ ลมแรงครับตอนเช้า อากาศมาหนาวๆอีกแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ จะเป็นยังไง พอได้ลุ้นอยู่ครับไปลุ้นดูหลังข้างหน้าครับ ครับบรรยากาศยามเช้าครับ ลุ้นดูหลังนี่มาไหม หลังนี่ ตามรอยหากินเก่าๆไม่มาครับนี่ เอาไปลุ้นดูข้างหน้าครับ เมื่อคืนดักไว้สองหลังสองแต้มครับ ตอนเช้าจะเอาอีกไหมครับ หลังนี่ไม่มา ดูหลังนี้ครับ มาไหมหลังนี่ หลังนี้ก็ไม่มา โอ้หลังนี่หลากกับดักเข้าไปเลย อืมอยู่ไหม โอ้ยสงสัยติดขา หลากกับดักเข้าไปข้างในเนอะ อืม นี่ครับได้แต่ขน อ๋อดูอีกหลังนึงหลังนี่ เอาหลังนี่มีตัวแต่ตัวไม่ใหญ่ ครับ ใส่รุ่นๆงามๆ อืม รุ่นๆงามๆครับ เนาะเก็บเตรียมสองเช้าครับ เอาครับเดี๋ยวมาดูหลังสุดท้ายครับ เฮ้ยรอยใหม่ๆ รอยกล้วยกินยาใหม่ๆกัน หลายครับตอนมีเขา เอาไปดูหลังสุดท้าย ดูหลังสุดท้ายกันครับ มีตัวไหมหลังสุดท้ายมักมันนะเอา โอ้หลังสุดท้ายอู้ตัวใหญ่ครับหลังนี่ นี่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  นี่ครับหลังสุดท้ายหมอบอยู่นั่นดำคือมืออยู่นั่น เอาหลังสุดท้ายหมานครับหลังสุดท้าย อืม วางไว้ข้างในรอยกัดหยานี่ หมอบอยู่นี่ นี่ครับหลังสุดท้าย เอาไปเดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูครับเช้านี้ก็พอมีผลงานให้ดูครับเช้านี้ สรุปรวมแล้วกี่แต้มเดี๋ยวไปสรุปให้ดูครับก็สรุปผลงานร่วมกันนะครับตอนเช้า ตอนเช้าได้มาเพิ่มอีกสามตัวครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็รุ่นๆสองตัวครับเมื่อคืนได้ไป ห้าแต้ม ก็รวมเป็นแปดแต้มพอดีครับก็ก็สภาพไม้นี่แหละครับ ปลายาแบบนี้แหละครับนี่ นี่ครับปลายาต่ำๆแบบนี้ หนูหลายครับแต่บางทีมันยังมีเขากลับครับ นี่ครับสภาพไม้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับ เดี๋ยวพาออกดักหนูให้ชมกันเรื่อยๆครับช่วงนี้ดักหนูสันตอกให้ชมกันเรื่อยๆครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับ สวัสดีครับ